บอกกันมึงสิกลับกูก็ยินดีนำ แต่แล้วแต่บ่มีปัญหา ก็ถือว่าวาสนาเฮามีนำกันมาส่ำนี้เข้าใจบ่น้อง
ครับผม
ไอ้ก็บ่ได้ดึงไว้บ่ได้รั้งไว้ก็แล้วแต่เส้นทางของน้อง แล้วแต่มึง ตัดสินใจ สำหรับกูมีแต่ความเป็นอ้ายเป็นน้อง นะ กูก็บ่จักสิว่าจั่งใดคันมึงสิกลับ จริงนะเว้ย สรุปแล้วมึงเอาจังได กลับแม่นบ่
ก็ ถ้าบ่ถึงล้านวิวก็สิกลับครับ ครับ
เอาก็เอาแล้วแต่เอาตามนั้น
อยู่บ้าน
กับเพลงนี้ กูก็เฮ็ด ตั้งใจให้เฮ็ดให้ลงทุนให้ นะ ลองคู่กับรามินต้นแก้ว ก็ลองเบิ่ง ไอ้กับบ่ได้ว่าจังไดดอกเห็นมึงมีความตั้งใจโคเขามามื้อแรกอะมีความฝันอยากเป็นนักร้องอยากเป็นศิลปิน แต่อยู่ที่วาสนาคนเฮามันวาสนามันบ่คือกันเว้ย วาสนาคนเฮา คัน กูเป็นมึงได้กูก็อยาก สู้ ให้ตามความฝันคือกัน แต่มึงต้องเข้าใจเนาะว่าชั่วโมงนี้ยอดวิว มันบ่คือเก่า รายได้จาก YouTube ก็บ่คือเก่า มันบ่คือสมัยเมื่อ ปี 2018 19 มันตั้งกฎมาใหม่มันหลาย การที่จะขึ้นแต่ละวิวก็ยาก รายได้เข้ามาคนก็กดข้ามโฆษณาก็หลายเขาบ่ได้เข้ามาปุ๊บเขาก็เบิ่งโฆษณาจนจบเข้าใจบ่ แต่ก็แล้วแต่น้องหลาว่าน้องสิเอาแนวใดจังใดสำหรับอ้ายก็ยินดีนำเพราะว่ามึงกับกูก็บ่ได้มีขอผูกมัดหยังกัน มีแต่หัวใจ มีแต่คำว่าอ้ายที่มีให้น้อง4 เดือนที่มึงอยู่กับกูมาได้ยุคโควิดเลยเพลงมึงวาสนากูเฮ็ดให้ลงทุนให้ โอเคยอดวิวมันฮอด10 ล้านวิวมันก็5 เดือนละ นะ รายได้จาก YouTube มันก็บ่คือเก่า ล้านวิวหนึ่งกูได้แค่ 4,000 3,000 ก็มี มันบ่คือสมัยก่อนเพราะทุกมื้อนี้คนการแข่งขันใน YouTube มันหลาย ก็แล้วแต่น้องละ ก็ลองเบิ่งอีกจักตั้ง เพลงก็เฮ็ดแล้ว ถ่าย MV ก็ถ่ายแล้ว คันเป็นจังไดก็ หลังจากปล่อยผลงาน ก็ค่อยมาคุยกันอีกเทื่อหนึ่งก็ได้ พี่น้องครับวุฒิกาฬสินธุ์มาขอกลับบ้านในช่วงกลางคัน
ครับผม
ขอลากลับกาฬสินธุ์ ก็บ่ด้วยเหตุผลส่วนโต ผมก็สงสารน้องมันอยู่ดอกครับ มันก็เข้ามามือนั้นคันน้องนุ่งจำได้หลายๆคนจำได้ สะพายกีตาร์เข้ามา เมาเขามาผิดกันกับเมียเขามา มื้อนี้ก็ผิดกันกับเมียอีกเมียเลย ผิดกันกับเมีย แต่สิขอกลับ ไปอยู่กาฬสินธุ์ผมก็ยินดีครับอยากกลับก็ให้กลับ แต่ก็สอบถามแล้วก็ว่า กลับไปก็จักสิไปเริ่มต้นจังใดแต่มันยังหาได้เสียงเพลงมึงยังหาได้เสียงเพลงอยู่แม่นบ่
ครับผม
ก็ลองเบิ่งน้องละบทเพลงนี้ อะไรก็ มีความตั้งใจ อยากจะลงทุนให้ อยากเฮ็ดให้ ผลลัพธ์ปลายทางมันจะเป็นจังไดก็อีกเรื่องนึงแต่คำว่าอ้ายคำว่าน้องก็มีให้คือเก่า บักเบล
ครับ
ใหม่ได้บ่
พี่ช่วย
ฮะ
ไก่ลมควันโอ้ผมกำลังสิรับนะเมาเรา
มึงหันหน้าไปกล้อง
สวัสดีครับ
บักที่มันหนีเขามามือนั่นแหละครับ
ครับ
มันก็จะควบอยู่ครับมาปิ่งไก่อยู่นะครับ เดี๋ยวเอาตามนั้นเนาะ
ครับผม
บ่ฮอดล้านวิวก็ค่อยแยกย้ายเศร้าเฮ็ด ฮอดล้านวิวยังว่ากันต่อ ถือว่าขันล้านวิวขึ้นแสดงว่ามึงยังมีคนชื่นชมมึงฟังเพลงมึงอยู่ ขันบ่ฮอดล้านวิว ก็ค่อยว่ากันมึงสิไปทางไหน อ้ายก็ยินดี ส่งค่าน้ำมันรถ คือเก่าหักมึงคือเก่า แต่เพลงนี้ กูเอาล่ามินต้นแก้วมาซอยมึง มึงมาซอยล่ามินต้นแก้ว นะ
ครับผม
กูก็ลงทุนให้เพลงกูก็ซื้อแล้วอัดแล้วกูก็ถ่าย MV ให้แล้ว แต่มึงสิไปมื้อนี้ก็ได้กูบ่ได้ว่ากูบ่ได้หวงกูบ่ได้ซีเรียสอยู่แล้วกูอยู่กับบักเบียวก็อยู่ได้คือเก่าเดี๋ยวมึงร้องเพลงอะไรอยู่อ่ะ
มันก็โทษทูไทยๆได้อยู่ไหม
แบบ
มวนสบายมัน
พริกไก่คือเก่าหรอมึง ครับน่าสงสารครับ บ่จักสิบอกจังไดนะครับเนาะ ก็ชีวิตคนเฮา สำคัญสุดก็คือกำลังใจที่มีกันผมก็คืออ้ายเขาก็คือน้องมาอยู่นำผม5 เดือน นะครับ จะฝากอีก ผลงานมันขันมหอล้านวิวกะค่อยแยกย้าย เป็นกำลังใจมันได้เลยครับผลงานเพลงใหม่ featuring ร้องคู่กันกับลามินต้นแก้ว นะครับค่ายเพลงน้อยๆแบบอินดี้แบบบ้านๆแต่ ศิลปินที่อยู่นี่นะครับมีตั้งแต่เส้นทางของการต่อสู้ของชีวิตทั้งนั้นครับ ปลุกปั่นคนแบบบ้านๆนี่แหละครับ ดังบ่ดังก็อีกเรื่องหนึ่งแต่สำคัญกับหวังว่าพี่น้องใจกำลังใจ นะครับเนาะ มันมาขอลากลับบ้าน เลิกแล้วก็จักสิว่าใดก็บ่ให้กลับดอกสิโตน ก็รอให้รอเบิ่งผลงานเร็วๆนี้สิปล่อยผลงานให้เนาะ จังเบิ่งอีกเทื่อนึงละกันกันมาถึงล้านวิวก็ค่อย แยกย้าย เอาพี่น้องเพิ่นซอยละกัน สิฮอดล้านวิวหรือบ่ฮอดล้านวิว ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเนาะกำลังใจเท่านั้นแหละครับเป็นกำลังใจผมและกับวุธกาฬสินธุ์กับลามินต้นแก้วนะครับผลงานเพลงใหม่ของทางค่ายจอนนี่มิวสิคครับวุธกาฬสินธุ์ลามินต้นแก้ว บ่ถึงบ่ฮอดล้านวิววุธกาฬสินธุ์กับกาฬสินธุ์แน่นอนครับโอเคครับลาไปก่อนครับ
ฝากยังวะ
ครับ
ฝากยังว่ามึง
ฝากนะฝากนะฝากนะเอาแห้ง
ครับ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจนำนะครับ ฝากผลงานนำนะครับ ครับให้ เพราะล้านวิวครับ จะได้ มีผลงานต่อไปครับ <laughs> ครับ
สวัสดี